นี่เราไข่เป็ดหมูเขาเลี้ยงไว้ไหม
โอ้หน่วยใหญ่ต้นพ่อใหญ่เนาะ
ว้าย ตัวละห้าบาทแล้วพูดอ่ะแต่เราลูก
หน่วยบักใหญ่เด้พี่น้อง
บ้านเขาเอิ่นหน่วย
ทั้งขายทั้งเสียดาย
แต่คนภาคกลางเขาจะเอิ่นฟอง
<laughs>
แต่ว่า
สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีทุกผู้ทุกคนครับบัดนี้
ปั๊บ <laughs> พ่อใหญ่
ผมเป็นเฒ่าแก่ไข่ที่บาทนี่
เฮ็ดอีหยังพ่อใหญ่นี่ก็มีแต่ไข่อักลากอยู่
นี่เราไข่เป็ดหมูเขาเลี้ยงไว้ไหม
โอ้หน่วยใหญ่ต้นพ่อใหญ่เนาะ
ว้าย ตัวละห้าบาทแล้วพูดอ่ะแต่เราลูก
หน่วยบักใหญ่เด้พี่น้อง
บ้านเขาเอิ่นหน่วย
ทั้งขายทั้งเสียดาย
แต่คนภาคกลางเขาจะเอิ่นฟองแต่ว่าเขาก็เอิ่นไข่เอิ่นหน่วย
<laughs> พ่อใหญ่จับเบิ่งหน่วยใหญ่ๆขึ้นจังซี่กันนะสองจักสองสาม นี่หน่วยนี้
มีหมดละไอ้ตัวนู้นใหญ่ๆนี่แหละครับ
โอ้ย
น้องอย่า
แม่พี่น้องเบิ่งแหน่ เทิงขายเทิงเสียดายสิขายบ่น้อสิขายบ่น้อพะนะ
อย่า ไข่เป็ดเขาเลี้ยงไว้ที่นี่
ยกขึ้นดิ
มันกินบ่เบิด กันเฮากินหลาย เฮาก็อิ่มก็เป็นบัดนี้
จ้า
บัดนี้ก็เลย เอาไปจำหน่ายนำ
เอาไปขายนำเนาะพ่อใหญ่เนาะ
พอได้ค่าหัวอาหารเพิ่นไป
จ้า
ว่าค่าห้ำค่าแจบไป
ขาห้ามขายหยังจ้ะ
แต่ว่าก็ไข่ซุมื้อซุมื้อเด้
ขายยังไงพ่อใหญ่บัด แผงเป็นแผง
ก็ ขายจังไดเพิ่นเฮาไข่ให้เพิ่นเพิ่นก็เอาเงินให้เฮาตัวเนาะ
เออแผงละจักบาท
เออก็ว่าจั่งซั่นแหน่
<laughs>
คันว่าแผงละจักบาทนี่ พี่น้องได้กินของถูกเด้อครับนี่
คันคันขายเป็นแผงนี่แผง
ขายเป็นหน่วยหน่วยละห้าบาทเด้อพี่น้อง
จ้า
คือแผงหนึ่งนี่สามสิบหน่วย
คัน
ผมก็จำหน่ายพี่น้องกิน ร้อยยี่สิบบาท
จ้า คันคันขายเป็นแผงนี่มันสิถึงหน่วยละสี่บาทเนาะพ่อใหญ่
แม่น กันขายเป็นหน่วยหน่วยละห้า
คันขายเป็นหน่วยหน่วยละห้าแต่ว่าคันแผงนี่ถึงหน่วยละสี่บาทจ้ะ
ครับ ครับวันนี้ก็บ่หลายยายห้างมันสิทำเขาเจ้าสิเวียดกินแรงพอดีเข้าถงครับบัดนี้
จ้ะ เก็บใส่ถุงเนาะพ่อใหญ่
เทบ่ได้เด้ครับเทแตกทิ่มหมดเด้
<laughs>
เพราะว่า มดแดงบ่ทันมีไข่ เฮาไข่เป็ดแทนไข่มดแดงเงินเพีย มาแต่ละหน่วยแม่
กำเต็มกำเลยเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ผู้ลางคน ต้มกินเล่นกับต้มกินกับข้าวนี่ต้มเทื่อละห้าหกหน่วยหมดนี่
เพิ่นนั่น เพิ่นนั่นมาซื้อไปบ่
บ่ก็ได้เด้ครับนี่เป็ดผมนี่
ออกออกดีดีพะนะเพิ่นว่า
นี่ล่ะคือมื้อนี้ผมจะลงไป คันแม่บันเพิ่นทมเพิ่นสิได้เป็นแผงเลยเด้บัดนี้เพราะเพิ่นมีไก่เพิ่นเพิ่นสั่งเอาดูแล้ว
โอ้ ติ โอ้โอ้โอ้
เนี่ย
จ้ะ
คือคือเป็ดผมนี่บ่แม่นเลี้ยงไว้แต่ไข่ดิคือผมเอาเป็ดถึกใส่พร้อมเด้ บัดนี้คน คนเห็นเขาเจ้า เห็นผมมีไข่เป็ดหลายเขาเจ้าเริ่มเลี้ยงเป็ดว่าบาด
อืม
เป็ดลำของผมตะกี้มีแต่ของผมผู้เดียวเนาะ
คนเริ่มเลี้ยงบักหลายเลย
ว่าให้เลี้ยงมันก็ได้จังซี่แล้ว ก็ล่ะพี่น้องเก็บบ่ทันเบิดอยู่แผงหนึงนี่นี่
แผงหนึ่งก็สามสิบหน่วยเนาะพ่อใหญ่เนาะ
สามสิบหน่วยไปแล้วกิน สามมื้อมื้อละสิบหน่วยก็บ่เบิดนี่นี่แหม นี่ละครับคือว่า เขาก็เอิ้นว่าเขาก็เฮานี่เฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดเรียนว่าสิเลี้ยงเบิ่งซื่อๆครับไข่เป็ดเป็ดก็ได้
ใส่ในกระตา
เลี้ยงไปเลี้ยงมาบัดมันพันไข่บาดนี่
นี่ได้ เฮาเฮาได้จักถุงพ่อใหญ่
สามถุงครับ
ได้สามถุง
แต่ว่าผมจงไว้แผงหนึ่งผมเอาไว้ถ่ายกินคือกัน
อันนี้อันนี้บักเขียเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อันนี้บักเขียครับบัดนี้ เพิ่นบักเขียค่อยมาแล้วครับบักเขียขาว
เขียขาวแซ่บๆมันหวานเนาะพ่อใหญ่เนาะบักเขียติดใหม่ๆเลยไปขายนี่พี่น้อง
ปลูกอ้อมอยู่ข้าง คอกเป็ดจะเป็นตัวหน่วยงามๆบัดนี้
เขีย
บักพริกก็มีบักเขียเขียก็มีมื้อนี้ผมมีเวลาเก็บด้วยครับนี่เอาซ้ำนี้ก่อนครับไปไปเฮาบาท
บักเขียนี่ขายถุงละยี่เนาะพ่อใหญ่
ถุงละยี่สิบบาทครับโอ้
ถุงละยี่สิบจ้ะ
ยี่สิบบาทนี่มันได้หลายแต่
ยี่สิบบาทก็กินบ่เบิดได้กินสองคาบพุ่นล่ะ
สุกอยู่สามมื้อพุ่น
เอาเอาไข่ลงก่อนพ่อใหญ่
อ่ะ มันก็แตกตัว
นะ
ต้องเอาไข่ไว้ทั้งเทิง
แม่นบ่
คนจะได้คนจะได้จับเบิ่งนำ
อ๋อ บ่แม่นละเด้อพ่อใหญ่
ตามที่จริงเอาคูมาใส่เออเอากระจานเขียวๆนี่มาใส่นี่ผมมันถาแถมเอาไว้เอามามา
ฮะ
แจกตึ้งแถมไปไปยังในขายของนะ
<laughs>
ขายให้พี่น้องกินตัว เขาปลูกไว้เขากินบ่หมดมันก็เป็นจังซี่แหล้ว ผู้ใดสิไปกินหมดเนาะ มันไงน้ำสมือเด้นี่เดี๋ยวขายให้น้อง ไข่ครับไข่ มันสิบ่แตกเด้วะ ตอนเขาต้อง
เอาเอาไว้พุ่นนำพ่อใหญ่อันนี้มา
ต้องเบิ่งน้ำเอาเด้อ
อันนี้มาไว้นี่อันนี้ไปไว้พุ่นนำใส่
สิแตก
เสียวใส่ตักเอา มันบ่ไหว สิล่ะพี่น้องบ่เคยไปขายไข่จักเที่ย
เว้ยเดี๋ยวเราซาเล้งไปดิของหลาย
จ้า
ร้อยเศร้า
จ้ามื้อนี้มาขายไข่จ้ะ
ร้อยเศร้าครับ
อันนั้นบักเขียถุงละยี่จ้ะบัก
ต้องขายเป็นหน่วยหน่วยละยี่สิบหน่วยละห้าบาทดิอันนี้บ่ถือหา
บักเขียว่าจ้ะบัก
นี่บักเขียถุงละยี่สิบบาทครับ
ถุงละยี่
อย่าพิษเอาแล้วนี่นี่
ปลอดสารพิษ
บักเขียนั่นอยู่บักเขียยายมีอยู่
ครับ โอ้เดี๋ยวมีอยู่บักแตงครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่นะ
อ๋อจ้ะ
ครับเอาแหละครับ
จ้ะ จ้าขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับขอบคุณอะไรครับผมครับ
ค่ะ ผู้ถ่ายคลิปนั้น
เนี่ยครับเขาขายแผงหนึ่งแล้วครับบัดนี้เงินร้อยยี่สิบบาทไปอีกบัดนี้ครับครับโอ้
<laughs> จ้า
ด้านเพิ่นขายของเจริญรุ่งเรืองเด้อครับเอ้ย
อ่าจ้า
แกอยู่หมดมือไปเป็นจนว่าคำของเพิ่นก็ได้
เดี๋ยวบัดนี้เขาเข้าในบ้านเราพ่อใหญ่
เดี๋ยวสิเข้าในบ้านบัด
ขายเบิดแล้วพ่อใหญ่ เดี๋ยวสิพากลับไปบ้านสวนจ้ะ ขายเบิดเลยพ่อใหญ่ เห็น
แล้วมันบ่เสียดอกสมัยซุมื้อนี่ว่าถ้าเฮา
แต่ว่าอั่นบักเขีย
มีของว่าถ้าเฮามีของมาขายให้เพิ่นมันบ่อึดกับผู้ซื้อกิน
บัก บักเขียอยากอยากยากจักหน่อยอยู่แต่ว่าไข่นั่นบ่คู่กันเพิ่นว่า จ้ามื้อนี้มาชมสวนสาวผัด
ผักแม่มางามมาถึงนี่
ปาดผักหยังนี่ผักบุ้ง อุ้ยอุ้ยพ่อใหญ่พ่อใหญ่หมา
เฮ้ มามามา
โอ้มาชมสวนเพิ่นจ้ะ อันนี้บักทั่ว
ครับ แต่ผักบุ้งเฮาบ่ได้ปลูกเด้อ
ผักบุ้งป๊าดผักบุ้งงามคักพี่น้อง อันนี้ผักกันคะน้าคะน้าฮ่องกงจ้ะ อันไหน อืม ปลูกผักอิหยัง โอ้
วัดตั้งใจ
อันนี้
โอ้
เอาอัน ปุ๋ย เอาอันปูนขาวหว่านก่อนติ
แม่นมันเป็นดินเก่าก็เลยมัน
อืม
มันบ่วานปูนขาวมันก็สิเปื่อย
จ้ะ โอ้
นี่การเกษตรพอเพียงตัวนี้
เดี๋ยว ย่างไปทางพุ่นก่อนบ่
มาพี่มาพี่คอยสิปลูกผักหน่อยไหม
เออ เดี๋ยวย่างอ้อมไปทางนั้น
คนไปทายพี่รถมันสั่นๆการนุ่งผ้าขาสั่นๆนั่น
โอ้
เอาไปตัวเนาะ
ก็สิแม่น
ป๊าดอันนี้
ไปตัวไปตัวนั่น
เอาน้องพัด สะระแหน่คืองามแท้
นี่ลามันจะได้
แต่เนี่ยก็งามงามอยู่เจ็บเอาไปกินนะ
นี่เราจะได้ปลูกนี่นะแต่เปลี่ยนพันธุ์หรอกว่าอยากกินหรอก
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ เอาไปปลูกนะเด้อ ข้อยปลูกไว้หั่นนั่นบ่ได้ใส่ปุ๋ยดิพัดเอาเต้าฝุ่นนั่น ขี้เป็ดใส่กำลังขึ้นงาม
อืม
โอ้นี่คือเบี้ยมันน่ะ
เดี๋ยวมันอยู่ในถุง
บ้า หลายตัวนี่แม่
ผักตั้งฉายเอ้า คือใบน้อยคักแน่แท้
มันที
โอ้ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดง่ายง่ายพี่น้อง
กาที่ยุ้มใส่ยุ้มใส่
เบิ่งเด้อผมสิดำหน้าได้ครับบัดนี้
เฮ็ดเป็นบ่ล่ะพ่อใหญ่
ต้องเบิ่งจังหวะกันไหม
ว่าไงเป็นบ่บุ
ต้องเป็น
ยับยุ้มลงเลยแล้ว
อุ้ย
เพิ่นเฮ็ดเป็นแถวงามเดิพ่อใหญ่เจ้า
เนี่ย
เฮ็ดบ่งามมองเพิ่นเพิ่นสิตีเจ้าดิ
เอางามเด้ออันพี่ปอม
เออ
งามอยู่แล้วเนี่ยพูดน่ะ
อืมเอา
โอ้ตาย ออกจากกันก็ท้อกันบัดนี้
ได้สั่นละ
ป๊าดกายอยู่ไสเบียร์
เอาไปปลูกว่าผลด่างหุ่นกากสากอยู่เพิ่น
ผู้ใด
พูดละตั้ง
อืม
สนใจก็มาติดต่อเพิ่นเด้อครับผักหลายขนาดเลยนี่
เออ แม่นอยู่บอกเพิ่นมาติดต่อนะ
อยู่ บ้านดอนดูนะครับบ่มันบ้านอื่นบ้านไกลขี่รถลงมาทาง ประมาณจักโลกลัวสองโลนี่ล่ะ
ว่าสองโลด เฮ็ดงามๆคือเพิ่นเด้อพ่อใหญ่เอ้ยผักบ่งามเพิ่นสิตีเจ้าเด้
อ้าว
โอ้ยเฮ็ดจังได๋ก็ติดที่ผักอันนี้แหม
ก็คือกันเขาก็ขึ้นกับดำนา
แม่นบ่
แม่น
ล่ะดำนาเขาก็สิดำต้นตรงปานใด
ผักขึ้นฉ่ายว่าติ
ผักขึ้นใส่ตังโอนี่ล่ะ
มันก็ ยามนั้นมันก็สิขึ้นของมันเองดอก
โอ้ฟังโอ
แม่นอยู่
อ่าคือดำต้นใหญ่ท่าน
ดำ
เพิ่นหยุมใส่เลย
เออ
มันมันมันบ่แพ้แม่นบ่
มันก็แค่อยู่แหล้ว
มันแตกบ่
บ่เพียจังได
เพิ่นหยุมใส่บักใหญ่เดะพ่อใหญ่เจ้าคือเฮ็ดต้นน้อย อันนี้ผู้สาว ลูกสาวแม่พัด
ไอ้ลูกสาวไปเด้อครับท่านแต่งงานเด้อโสดๆอยู่เด้อนั่น
ผู้ใดสนใจโฆษณาขายลูกสาวที่บ้านนี้
โอ้ยอดสวาเนี่ยอยากได้ลูกเขยอยู่
เออ
โสดอยู่เด้อนั่น
โอ้ ย
เรียนอยู่ไสก่อนล่ะ
มสจ้ะ
มมส ใกล้จบไปหั่นนี่
ปีสุดท้ายจ้ะ
แม่มนี่พัดน่ะ
บัดสิได้ผัวก็บ่ยากตอนนี้บัดได้ลงคลิปแล้วแต่บัดนี้สิได้
อ่า
เออ
ผัว อีแม่
แม่พัดได้ลูกสาวผู้บักงาม
ท่านนี่เอาดอก <coughs> เรียนจบก่อน
เพิ่นมามื้อใดเพิ่นหยุดเพิ่นก็ออกมาปลูกผักซอยแม่ว่าซั่นเพิ่นว่า มีผักหยังแหน่ที่เอาไปขายซุมื้อ
บ่ได้ไปตลาดจักเที่ยเดี๋ยวนี้
ติ อันนี้แม่ค้าตลาดจ้ะ ไปขายของตลาด
นี่ก็ตลาด โอ้ยก็เสีย
ระวังโควิดนี่ล่ะ
ก็คือดำนะกะคักเนาะนี่เนาะ
บ่ได้ไปดอกเดี๋ยวนี้
ติ
ระวังอยู่แล้วย่านอยู่
อืม
มาแปะคำเจ้าเอ้ย
โอ้เอาเลยเด้อครับพี่น้องมานี่ผมกะจำได้อยู่ต้นอยู่จำได้อยู่ด้วยต้นบ่นี่
อืม
เออจำได้
จำได้อยู่มาเบิ่งอยู่
เอ้ย มันเบิ่งออกง่ายๆดอกขี้ร้ายๆก่อนหมู่น่ะ
ไปยุไปผุ่นไปผุ่นยุผุ่นผุ่นผุ่นมากผุ่นไป
เอาปุ๋ย เอาเอาเอาปุ๋ยใส่น้ำเนี่ยเป็นหยังล่ะอย่าใส่ตั้งเจ้าของเด้อของปืนใส่น้ำเด้อปุ๋ย
ไว้กับบ้านไปเบิดและละ
เออ
<laughs> พุ่นแม่พ่อใหญ่น้ำทางพุ่นพุ่นน้ำ
แล้วนี่ยังแป้งที่ขาวๆนี่
คุณขาว
ปูนขาวเพิ่นเอาปุยปูนขาวโรยก่อน
คุณขาวเลยก่อนมันจังบ่อันนั้น มันเป็นดินเก่าซะแล้วอย่ามันเปีย
ฟัง
สิจบปริญญาแล้วพ่อใหญ่
ป่าตัว
จบปีนี้แหละ
จบปริญญานี่ก็มีการมีงานทำตัวนี่คาดองนี่อยู่ไปไม่เด้อพี่น้องเอ้ยบาด
<laughs> โอ้ยอย่าสาเว้าเป็นเพิ่นบ่กล้ามาหลาย
เรียนเรียนเรียนไฟไหนลูก
<laughs> บัญชี
เรียนทางบัญชีเงินบุตรตัวบาทนี่
อืม เฮ็ดงานธนาคารพู้นแหล้ว
บัดนี้ บัดนี้เขาก็มาสมสวมแล้วโอ้งามลึกสวนก็ได้เนาะ
ไปรับปริญญาไทยท่านนำกันเด้อค่ะลูกได้รับปริญญา
จ้ะ
ไปตัว
เอ้ย เอิ้นแหน่เด้อ
ว่าไปยัง
ว่า
<laughs>
ไง
ไปยังไงก็ไปตัว
เออ
บักตัวเอาหน่วยมันไปใส่เหมือนจะมีแต่ใบบาดนี่
หน่วยมันเบิดหน่วยเบิดมุนแล้ว
บัดนี้เขาอยากได้แนวน้ำเพิ่นเดียวนี่
ไปลกเอาปุ่นแล้ว
มึงจะเป็น สีเงาที่เอาว่า
ไปทาง
สิไปเอาสารเนียดอก
เออเออแม่นเอาสะระแหน่ดอก
ยามนี้ก็พุ่นยังสิได้กินกับสารเนีย แต่ว่านี่ก็เอาจังหน่อย ประเทศมีป่าเขาก็ได้ต้มใส่
พูดไปยุบมามุกไว้ไง
เอาสารเนียไปปลูกขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวสะระแหน่ เอาเป็นบ่ล่ะพ่อใหญ่เอา
เอาจังไหนวะ เอาไปปลูกเขาก็จะเอา
ลกเอา เจ้าของเพิ่นหลายเด้อเพิ่นเอาไปขายเดะ
อันน้ำเหงามันโหลดว่ามีเวลาตัดเก็บไปกินนะเก็บเอาไปกินน้ำนะ
โอ้กินเร็ว
สิไปกินกับอิหยังล่ะหึ
โอ้ย บ่เหลือแต่น้อยกินกับเลย
เฮา
โอ้ยลกเถือกเงากัน ต้นผักขม
โอ้ยพ่อใหญ่มันสิติดให้เจ้าบ่ล่ะไปเอาของ เอามือสวดเอาลง
เป็นยังไงวะ
พู้นหม้องพู้นพู้นพู้นไปเอาทางพู้นพ่อใหญ่พู้นทางเพิ่นลกแล้ว
นี่ยังสิกติดดอกนี่
โอ้งามจัง เอาอันงามๆไปปลูกให้มันงามตั่วเนาะ อันแม่สุกเลาให้มันมันบ่งาม
มันสิบ่เหี่ยวสิเอาไปปลูกก็ได้
บ่ เห็นบ่ข้อยปลูกไว้เอา
ไปอยู่วิไลเกษตรเด้อ
เออ
เออ
วิไลเกษตรเจ้าบ้านยาว
อืม ไปๆได้แล้วขอบคุณหลายๆเด้อ พ่อใหญ่เป็นจั่งใดไปขายไข่พ่อใหญ่มื้อนี้
เบิดเลยครับมันบ่จงไว้มันบ่ได้กินว่ะ
<laughs> ไปขายไข่ขายอันนั้น ได้สี่ร้อยกว่าบาทเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ได้สี่ร้อยสี่สิบบาท
จ้ะ
พระเจ้าว่า บ่เคยเห็นพญาปอมมาขายของเตี่ยหรอกพอไปฮอดจอดหมองเดียวหมดเลย <laughs> ว้าย บุกเจ้าเสียวก็มีคือกันคือบ่แบ่งกันนั่นว่าเอาไปเอามาเลยหมดแม่นนี่ไม่หัดว่า
มัน มันได้ไปหน่อยเนาะพ่อใหญ่เป็ดก็น้อยโตคือว่าล่ะ บัดนี้ได้กินข้าวกับหยังพ่อใหญ่เราอะ
มื้อนี้เขาก็สิกินข้าวกับต้มไข่นี่ล่ะไปขายไข่ก็กินข้าวต้มไข่นี่ล่ะ
ต้มไข่เนาะพ่อใหญ่
ครับ
อันนี้ก็อันนี้ปิ้งปลานิลที่ไป
อันนี้ปิ้งปลานี่สิไปใส่ดังนะครับ
จ้าอันนี้บองปลาแดกเนาะพ่อใหญ่
ใครอยู่ของกินนะครับมาเด้อครับพี่น้อง
พ่อใหญ่เป็นจั่งใดกินเบิ่งดู มีแต่เอาไปขายได้เพิ่นว่าเจ้าของกินจักเที่ยบ่น้อพะนะ
ใส่ กิน ใส่มันคำละหน่วยหรอกเป็นหยัง พี่อ่ะ ถ้าแกนอนเอาหมดคำหนึ่งรถ เพราะเจ้าของผู้เฮ็ดดอกเจ้าของผู้เลี้ยงดอก
โอ้มาเลียมือเป็นตาแซ่บแท้
<laughs> นี่ครับหน่วยเดียวเลยนำเลย พลาด ใครจังไหนมาแสบเลย
อืม
สะพอเขาเจ้าบ่ต่อบ่หยังเด้อใครมันแสบตัวนี้แม่
ค่ะ
อีหยังก็บ่ได้ใส่ตัวนี้แม่ต้มซื่อๆแม่
ต้มไข่ว่าติบ่ทันใส่น้ำปลาเดะพ่อใหญ่
บ่ใส่ก็ตามแล้วผมกินอีกหน่วยหนึง ผมจงมาถามแม่ท้องสองสามหน่วยผมกินสอง ใส่คำหน่วยเลย เพราะผมเป็นผู้เลี้ยง
ผมต้องกินหลายว่าติ กินหลายก่อนว่าติ
บางทีผมกะขากันกินบัดนี้เสาขากันนั่นล่ะลิต้นศาสตร์เพิ่น
อย่าไปฝนนะพ่อใหญ่บ่เห็นนั่น
ไอ้หนึ่งเงิน มอไซค์เหยียบขาหัก
จ้า
ออกบ่อน้ำมูก็บ่ได้ผมไปใส่ดังมาก็ได้ปลามาให้กิน แต่แบ่งไปเพิ่นกินผู้เดียวนั่นล่ะคันเอาไปหาหมู่แค่สิบ่ได้กิน คันสวยมาแน่ก็ไปอุ้มออกคอกมาเล่นน้ำน้ำกัน นี่ล่ะความผูกพันของเฮา บ่ว่าสัตว์ว่าสิ่งบ่ว่าผู้ว่าคนเฮาต้องฮัก ถ้าเฮาบ่ฮักมันก็บ่ฮักเฮามันก็สิหนีไปล้มไปตายของมันเอง
จ้า กินข้าวแล้วพ่อใหญ่บัด
ครับอันนี้เอาใส่จัก
โทษเด้อพี่น้องเด้อว่าอั่นพ่อปอมคือได้กินข้าวผู้เดียว
หน่วยกันนี่
คันบ่เฮ็ดจั่งซี้บ่เห็นหุ่งจ้ะมันบ่แจ้งเนาะพ่อใหญ่ไฟเรามันอยู่สูงโพด
มาเด้อครับเด้อทุกผู้ทุกคนนะครับกินข้าวแลงนะครับบัดนี้ มาจากไป ขายไข่กับบักเขียคืน
เกลี่ยคืนจั่งใด
อุ้ยบ่แม่นบักเขียสุกอะไรแม่
บักเขือสุกแม่พ่อใหญ่แซ่บแซ่บหวานหวานเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ห่วย มันจะปิดออกหันเนาะ อ่าอันนี้ลาบปลาได้ครับนี่ใส่เข้าไป มันว่าอะไรมันเสียบเลย
อืม
นี่ นั่น
อืม ปิ้งปลาก็แซ่บเดะเนาะพ่อใหญ่มันมัน
บัดนี้ใบบักบัวหลาย เราต้องรีออกมาคั่นสมดิวะเนี่ย บ่ซั่นบ่เป็นหัวดิวะเนี่ย นี่ครับบัวใบผักบัวเรา เดือก็บองไปแดก อืม บองไปแดกมาหอมเบิ่งดากเลย โอ้อีหยัง
บักเขียเลน
บักเขียเขีย เจ้าบักเขียเรียน นี่ครับ เพิ่นนี่ถือก็บองไปแดกเนาะ ใส่ไปหรือบองไปแดก อืม
ล้างล้าง อย่าเปล่าอีพ่อกินก่อน
บ่ได้เว้าเด้ครับบัดนี้
อยากหลาย
เฝ้ากินเฝ้าแล้วผมก็สิไปเบิ่งมวยเด้อมัน
<laughs> ไข่ไข่มื้อนี้ก็ตอนนั้นไปกลางบ้านบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะพ่อใหญ่แต่ว่าหมาแต่ว่าคนแตกแซวแซวบัดนี้มันโซกันไปทั่วกันเลย มันบ่เป็นตาได้ถ่ายหมาก็กัดกันแตกโจนจนอยู่ โอ้เป็นไดพ่อใหญ่กินข้าวมื้อ
นี่
ไข่ โอ้ไข่แซ่บติพ่อใหญ่
ห่วย
เหลืออยู่น้อยๆจ้ะ
ไข่ก็แซ่บเนาะ ฟังว่าไปขายเขาเดียวนี่เขายองเอาอยู่หม่องเดียวหมดมันลิ้นเนาะ
<laughs> บ่คู่
ไข่นี่แซ่บเอ๊ะมันมีก้างคือจังปลาเดิ
บ่คู่กันเลยแม่นบ่พ่อใหญ่
บ่พูดดอกเขาจะว่า เอามาอีกเด้อเพิ่นว่า
ท่าหลายมื้ออยู่แหล้ว
บ่ทันแนวให้แล้วไปเฮาก็ ก็คือคล้ายๆว่าเฮาเลี้ยงไว้มัน มันไข่มาหลายแล้วเฮากินบ่ไหวเฮาก็เลยเก็บไว้เก็บไว้มันก็เลยเต็มกระตาเนาะ
ลางมื้อก็ไข่หลายลางมื้อก็ไข่น้อยเนาะพ่อใหญ่
ก็เลยเอาว่าเทียบพี่พี่น้องอยากว่าก็เลยเอาไปลองเบิ่งซั่นเนาะกับบักเขีย อุ้ยไข่ราคาแพงก็บักเขียมันไปลงหม้องเดียวเขาเจ้าเอาเบิดเลยบัดนี้ว่าโอ้ยคือบ่มาหาข่อยแหน่เพิ่นว่าเพิ่นว่า <laughs> มันก็บ่ได้ไปเหลวมันหมดอยู่หม้องเดียวเนาะสนุกว่า
จ้ะ
เอาครับผมมื้อนี้ก็กินข้าวกินน้ำก็ขายไข่ก็กินไข่นี่แหละครับ
แม่น
จังนั้นเขาจะเอื้อนว่าเฒ่าแก่ไข่
อืม
มันบ่ทันได้เป็นเฒ่าแก่ไข่ดอกเป็ดก็บ่หลายตัว
จ้ะ
คันเฮาสิเลี้ยงหลายงบประมาณมันก็หลายเนี่ยเฮาเลี้ยงไว้พออยู่พอกินซื่อๆมื้อนี้เรากินเฮากินก็ก็ปิ้งปลาแหละครับปิ้งปลาเฮาก็กินบ่ทันหมดคือว่าตากแดดเดียวมื้อนี้เลยตากอีกเลยเป็นสองแดด
สองแดดเลย <laughs> เป็นตาไปใส่มาตากไว้อยู่เดะล่ะเนาะพ่อใหญ่แซ่บอยู่
เออคือ คือสิบ่ได้ไปดอกมื้ออื่นก็คันไปก็ไปช่างน้องทมพุ่นล่ะเพราะว่าเป็ดบ่มีแนวกิน
จ้ะ
คันได้ตัวน้อยตัวหยังคือว่าตัวมันบ่เป็นตากินตาแซ่บจังซี่เฮาก็มาให้เป็ดกินเป็ดได้กินปลากินหยังกินของเฮาสิไข่มาขนาดเด้นี่พี่น้องอย่าว่าเป็ดผมลาบแซ่บเด้อบัดนี้ผมจับเบิ่งมีตัวจ่อยมันไข่หลายคักโพดมันไข่บ่เซาจักเที่ยเลยตั้งแต่หน้าฝนฮอดเดี๋ยวนี้เนาะจนสิสนหน้าฝนนี่หรอไหมครับผมมื้อนี้ก็ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อครับที่ว่ากินข้าวกินน้ำคือจังพี่น้องเห็นนั่นล่ะก็มีแนวอยู่แนวกินจังซั่นจังซี่ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ่ได้ไปเฮ็ดให้มันวุ่นวายหยังหรือว่าบ่ได้ตึกสอนย้อนแหให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งดอกก็ไปขายไข่กับบักเขียครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณแม่ทุกผู้ทุกคนเด้อครับคลิปนี้เฮาก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กินข้าวแลงนำกันเนาะ